เนื้อหาในคลิปมาจากการรวบรวมข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ รวมถึงต้องขอบคุณเป็นพิเศษกับหนังสือ The Legend of Castlevania เปิดตำนาน Castlevania โดยสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ ต้องขอบคุณเป็นพิเศษมาณที่นี้ด้วยปลอไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม G A.M M.O.N อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในคลิปเกม Castlevania กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป สรุปไทม์ไลน์นะครับของซีรีส์ Castlevania ทั้งหมดนะครับผมโดยที่ไทม์ไลน์ที่ผมจะเล่านะครับผมจะเล่าเฉพาะไทม์ไลน์ของ Castlevania ในจักรวาลหลักเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า ตามที่ทุกท่านได้ดูคลิปทั้งหมดของผมไปเนี่ยก็คือ Castlevania มันมีหลายภาคเนาะแล้วมันก็มีทั้งภาคหลักแล้วก็ภาคย่อยนะครับทีนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะสรุปมาเฉพาะภาคที่นับว่าเป็น Canon หรือจักรวาลหลักเท่านั้นนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งจักรวาลนะครับว่าภาคไหนเป็นจักรวาลหลักภาคไหนไม่ใช่เนี่ยก็คือ หนึ่งเลยนะครับก็คือความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่องนะครับ สองนะครับอ่าจริงๆอันนี้ไม่ถือว่าเป็นเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ใช้ได้อยู่นั่นคือการที่แฟนๆเป็นคนจัดนะครับสามนะครับ Official เป็นคนจัดนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่นับภาคที่ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่ภาคหลักอย่าง ไตรภาคของ Lord of Shadow เนี่ยก็คือ Castlevania มีหลายภาคที่ ถือว่าไม่ใช่จักรวาลหลักอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เกินครึ่งเนี่ยนับเป็นภาคจักรวาลหลักนะครับก็ผมต้องบอกอีกว่าต้องรบกวนตัดไอ้พวกปาจีสล็อตออกไปให้หมดนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีทางใช่จักรวาลหลักแน่นอนนะครับทีนี้ Castlevania ที่อยู่ในจักรวาลหลักเนี่ยคลิปนี้นะครับผมจะทำออกมาเป็นทั้งหมดสองแบบด้วยกัน แบบแรกคือนับว่าภาคไหนเป็นจักรวาลหลักโดยที่ผมจะเรียงตามภาคที่ออกก่อนนะครับผม หลังจากที่รวมเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ค่อยมาเรียงภาคตามไทม์ไลน์ในจักรวาลว่าเหตุการณ์ในภาคไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ในภาคไหนเกิดทีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองเฟสกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย โดยก่อนอื่นนะครับลำดับแรกนะครับเราไปดูกันก่อนว่ามี Castlevania ภาคไหนบ้างที่ถูกนับว่าเป็นจักรวาลหลักนะครับโดยผมต้องขอบอกก่อนว่าผมจะนับเฉพาะภาคที่ออกเป็นภาคแรกสุดไม่นับภาคที่เอามา remaster ขายโดยการเรียงลำดับนะครับผมจะขอเรียงโดยอ้างอิงจากวันเดือนปีที่วางจำหน่ายภาคแรกสุดไม่ว่าจะเป็นของภูมิภาคไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาหรือยุโรปนะครับและผมจะใช้ ภาคที่เป็นภาค original เท่านั้นนะครับไม่ใช่ภาครีเมคจะขอใช้เกณฑ์นี้ในการนับนะครับ ภาคแรกนะครับคือ Castlevania ที่ออกภาคแรกสุดเลยนั่นก็คือ Castlevania เฉยๆที่ออกในปี หนึ่งเก้าแปดหก นั่นเองนะครับภาคถัดมาก็คือ Castlevania ทู นะครับ Simon Quest ที่ออกในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ ภาคถัดมานะครับคือ Castlevania ทรี Dracula Curse ที่ออกในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถัดมานะครับก็คือ Castlevania Rondo of Blood นะครับที่ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ตามมาด้วย Castlevania Bloodline ที่ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถัดมาครับคือ Castlevania Symphony of the Night ที่ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตามมาด้วย Castlevania ภาค Harmony of Dissonance ที่ออกในปี สองพันสอง ต่อมาด้วย Castlevania ภาค Aria of Sorrow ที่ออกในปี สองพันสาม นะครับ ถัดมาในปีเดียวกันนะครับ ก็มีอีกภาคหนึ่งที่จัดเป็นจักรวาลหลักนั่นก็คือ Castlevania Lament of Innocence นะครับ ถัดมาอีกปีนะครับ นั่นก็คือ Castlevania Curse of Darkness ที่ออกในญี่ปุ่นในปี สองพันสี่ นะครับ ตามมาด้วย Castlevania Dawn of Sorrow ที่ออกในปี สองพันห้า ถัดมาเป็น Castlevania Portrait of Ruin ที่ออกในปี สองพันหก และภาคสุดท้ายที่ออกล่าสุดที่นับเป็นจักรวาลหลักนะครับ นั่นก็คือ Castlevania Order of Ecclesia ที่ออกในปี สองพันแปด บนเครื่อง Nintendo ดี เอส นั่นเอง เอาละครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดเมื่อเรียงตามภาคที่ออกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าถ้าเรียงตามปีที่เป็นเหตุการณ์ในเกมในซีรีส์ในจักรวาลนี้เนี่ยจะเรียงเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยภาคแรกนะครับจะเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบสี่ นั่นก็คือ Castlevania Lament of Innocence นะครับ ถัดมาก็คือปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นั่นก็คือเหตุการณ์ในเกม Castlevania ทรี Dracula Curse ต่อด้วยปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า Castlevania Curse of Darkness กระโดดข้ามไปอีกประมาณ สองร้อย ปีนะครับ นั่นก็คือ Castlevania ภาคแรกสุดในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตามมาด้วยปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด กับเหตุการณ์ใน Castlevania Simon Quest กระโดดข้ามไปอีกนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ใน Castlevania Harmony of Dissonance กระโดดข้ามไปอีกไม่เกินร้อยปีกับปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง Castlevania Rondo of Blood ห่างกันไปอีกประมาณ ห้า ปีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กับ Castlevania Symphony of the Night ต่อด้วยกระโดดอีกไปประมาณหลักสิบปีนะครับ แต่เปลี่ยนคริสตศักราชเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบ Castlevania Order of Ecclesia กระโดดข้ามไปอีกประมาณร้อยปีนะครับ ในเหตุการณ์ในเกม Castlevania Bloodline ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถัดมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กับ Castlevania Portrait of Ruin กระโดดข้ามมาในปี สองพันสามสิบห้า นะครับ กับ Castlevania Aria of Sorrow และปิดท้ายด้วยเหตุการณ์ในปี สองพันสามสิบหก กับ Castlevania Dawn of Sorrow และนั่นก็คืออ่าการเรียงลำดับไทม์ไลน์ในเกมของ Castlevania ทั้ง สิบสาม ภาคนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีเหตุการณ์อีกนิดหน่อยที่คั่นกลางนะครับ ระหว่างภาค ซึ่ง เราอาจจะต้องไปปะติดปะต่อกับเอกสารหรือ lore ในเกมเอาเองนะครับ อย่างเช่น ปีเกิดของอลูคาร์ดนะครับ ซึ่งมีแค่ประมาณการเท่านั้น นั่นก็คือเหตุการณ์ระหว่าง Castlevania ภาค Lament of Innocence กับ Castlevania Dracula Curse ภาค สาม นะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเห็นประมาณนี้แหละครับ คือมันก็ไม่มีระบุนะ แต่อลูคาร์ดน่าจะเกิดช่วงนี้แหละนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีอ่า มันจะมีอีกภาคหนึ่งที่ไม่ใช่เกมนะครับ แต่ว่ามันเป็นละครวิทยุของ Konami Station นะครับ นั่นก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากภาค Symphony of the Night เลยนะครับ นั่นก็คือ Castlevania ละครวิทยุของโคนามิที่มีชื่อภาคว่า Akumajo Dracula X Suioku no Yasoukyoku หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่า ลำนำรัตติกาลแห่งความทรงจำนะครับ ซึ่งมันจะล้อกับชื่อของ Castlevania ภาคที่เป็นอีเวนต์ก่อนหน้าอย่าง Symphony of the Night ในชื่อที่ว่าเกกะโนะยาโซเคียวคุใช่ไหมครับ ที่แปลว่า
ลำนำแห่งราตรีหรือลำนำแห่งรัตติกาลหรือว่าบทเพลงแห่งรัตติกาลแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ถ้าแปลแบบสวยๆนะ
นะครับ ภาคนี้ก็แปลว่าลำนำรัตติกาลแห่งความทรงจำแทนนั่นเอง โดยในภาคนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับอาลูคานและ มาเรียนะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่ามันเป็น canon ไหม ดูจากไทม์ไลน์แล้วมันใช่นะครับ แต่เราก็นับยากเหมือนกันว่ามันเป็น canon หรือเปล่า เพราะเหตุการณ์หลายๆอย่างมัน ค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มันก็จบค่อนข้างปลายเปิดมากๆนะครับผม แต่จริงๆมันก็ไม่เปิดขนาดนั้น มันค่อนข้างรู้แหละว่าตอนจบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับ อีเวนท์ที่ไม่ปรากฏในเกมภาคไหนเลย แต่ว่ามีแค่เล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือในช่วงประมาณเหตุการณ์ระหว่างภาคที่ผมเล่าไปนะครับ กับภาค Order of Ecclesia นั่นก็คือช่วงระหว่างปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ช่วงที่ Richter Belmont ได้ผนึกแส้ตัวเองนะครับผม ซึ่งเหตุการณ์ส่วนนี้เนี่ยได้ถูกเล่าไว้ใน Castlevania Portrait of Ruin ซึ่งมีการกล่าวถึงแต่ว่าไม่ระบุ ปีที่ชัดเจนนะครับ ถัดมาก็คืออีเวนต์สุดท้ายที่ไม่ได้ระบุใน เกมแบบชัดเจนนะครับว่าเกิดในช่วงไหนแต่ว่า มันระบุแค่ว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเกิดสงครามระหว่างจูเลียส เบลมอตและดราคิล่าซึ่งเป็นตัวละครที่ปรากฏในภาค Aria of Sorrow และ Dawn of Sorrow นะครับก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดโดยมีการกล่าวถึงโดย lore ในเกมนะครับแต่ว่า อ่าไม่ได้ระบุวันเดือนปีที่ชัดเจนนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของสรุปไทม์ไลน์จักรวาลหลักของ Castlevania นะครับผมทั้ง สิบสาม ภาค ถัดไปนะครับผมจะมาเล่าเนื้อเรื่องทั้งหมดของจักรวาลนี้ให้ทุกคนฟังนะครับผมก็ คอยติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับผม
อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูคอนเทนต์แรๆต่อกด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ